เล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นออนไลน์ได้แปดคนต่อเซิร์ฟนะครับ คือนะครับเข้าไปที่รูปคนข้างล่างนะครับ นี่นะครับกดกดเข้าร่วมเกมตามเพื่อนไปเลย ถ้าถ้าเซิร์ฟไม่เต็มก็จะเข้าได้อย่างนี้ รอแป๊บนึง นี่นะครับ อันนี้คือเข้ามาเล่นกับเพื่อนแล้ว อันนี้วิธีที่สองก็คือสร้างเซิร์ฟนะครับ ก็กดไปที่เซิร์ฟเวอร์เกม แล้วก็สร้างเซิร์ฟเวอร์ แล้วใส่ชื่อไป สมมติผมใส่ว่าไทย H A I ไทย ถ้าจะล็อกห้องก็กดตรงนี้ แล้วก็ใส่รหัสได้ อันนี้ก็คือจำนวนเวลที่จำเป็น แล้วก็กด รอสักแป๊บหนึ่ง นี่นะครับอันนี้ก็คือเซิร์ฟที่เราสร้างเองครับ มีอยู่คนเดียว นี่นะครับเกม ไอ ดี เก้าสี่หนึ่งหก ที่เอาไว้เพื่อนเราเข้ามาเล่นกับเราได้ เกมนี้โอนเงินได้นะครับ นี่กดมาที่ตรงนี้โอนเงิน แล้วเรียกชื่อคนที่เราจะโอน เรียกรถ ก็กล่าวสวัสดีนะครับ ไว้ข้างหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บ